สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่วง TokuUpdate เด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  เออมีคนเตือนมาว่าอย่าเล่นมุกเยอะนะฮะ เล่นไปก็ไม่หาแต่ทำไมครับ จะเล่นสักอย่างอีอีโอเคครับผม สองสามวันนี้นะครับ มีภาพหลุดของของเล่นใบปิดนะครับ จะเรียกว่าใบปิดของเล่นดีกว่านะ ของ kamen rider คนใหม่ประจำปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะครับ ที่จะมาต่อจาก Ex-Aid นั่นเองนะฮะ ผมเห็นครั้งแรกแล้วบอกเลยว่า โอ้โห พ่อแก้วแม่แก้ว หล่อแบบวัวตายควายล้มนะฮะ หล่อจริงๆ เท่จริงๆ ก่อนเราจะไปลุยกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะครับ แปลกๆแบบนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย ก่อนหน้านี้ครับ มีข่าวบอกว่า Kamen Rider Double จะมีภาคต่อ แล้วหลายๆคนก็มโนไปว่า เฮ้ย หรือจะเป็นไปได้ว่าที่ต่อจาก Ex-Aid เนี่ย จะเป็น Double ภาคต่อ แต่ว่าเมื่อไม่นานนี้เองครับ ก็มีข่าวยืนยันมาครับว่า Kamen Rider Double ภาคต่อจะออกเป็นมังงะ หรือว่าหนังสือการ์ตูนนั่นเองนะฮะ ฉะนั้นตัวที่ออกมาต่อจาก Ex-Aid ก็ไม่ใช่ภาคต่อของ Double แน่นอนครับ แต่ว่าแต่นะแต่ว่า ดีไซน์ที่ออกมาเนี่ย ที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือมันคล้าย Double มากเลยใช่ไหม ส่วนตัวผมนะเห็นแล้วแบบ เฮ้ย นี่มัน Drive Fusion กับ Double หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าคอนเซปต์ฟิวชั่นนะตอนนี้กำลังเป็นกระแสมากนะครับ ไม่ว่าจะอุลตร้าแมนก็เอากับเขาด้วยนะ คืออุลตร้าแมนเนี่ยจะบอกว่าเขาก็มาเลียนแบบ kamen rider ไหมก็ไม่นะ เพราะว่าเขาฟิวชั่นกันมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุคอุลตร้าแมนกิงกะ นะฮะ เออ กิงกะวิกตอรี่มา X เอ่อ X Fusion กับสัตว์ประหลาดเยอะแยะมากมาย โอ้โห ออฟก็ไม่ต้องสืบครับ ฟิวชั่นขอยืมพลังกันนู่นนี่นั่น จี๊ดฟิวชั่นของฟิวชั่นของฟิวชั่นอีกทีหนึ่งฮะ อุลตร้าแมนนะครับ ก็ไม่ได้ก๊อปไรเดอร์ ไรเดอร์ก็ไม่ได้ก๊อปอุลตร้าแมนนะ มันแค่เป็นคอนเซปต์นะฮะ ก็คือการรวมร่างนั่นเอง แค่นั้นเองครับ กิมมิคนะครับ ของ Kamen Rider Build คือเลขสิบ มันมีอะไรที่สื่อถึงเลขสิบล่ะพี่ ถ้าดูจากภาพนะครับ จะเห็นชัดเลยว่าสีของ Build เนี่ยจะไขว้กันอยู่นะครับ อ่า หรือการ cross เป็นรูปตัว X นั่นเองครับ ซึ่ง X เป็นเลขโรมันที่แปลว่า สิบ นะครับ อ่า อย่างที่ซันซัตเคยกล่าวไว้นะฮะ อุปกรณ์แปลงร่างเริ่มที่เข็มขัดก่อนเลยครับ แน่นอนครับผม Build Driver ครับ อ่ะ หน้าตาก็ดูจากกลนะครับ เท่ดีนะฮะ ต่อมาครับผม ไอเทมที่ใช้แปลงร่างครับ ไรเดอร์ทุกคนครับ นับตั้งแต่ดีเคดมานะครับ มันต้องมีเข็มขัดกับอะไรสักอย่างหนึ่งที่มารวมกันแล้วแปลงร่างนะครับ ดีเคดใช้การ์ด ดับเบิลใช้ memory โอ๊ตใช้เหรียญ โฟเซ่ใช้สวิตช์อะไรประมาณนี้นะครับ จนมาถึงตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ อ่า ถ้าถามว่ามันเป็นสาเหตุของใครนะครับ ก็ต้องโทษดีเคดนะฮะ โอเค บิลนะครับ ไอเทมที่ใช้ในการแปลงร่างก็คือ Full Bottle ครับ เรียกง่ายๆ มันคือขวดส่วนผสมนั่นเอง บิลจะใช้พลังของการผสมนะฮะ คล้ายๆกับดับเบิลเลยนะฮะ เออ มันก็ มันก็คล้ายแล้วนะ เออ แต่มันก็ไม่แน่นะว่าเปิดตัวเนื้อเรื่องออกมาจริงๆแล้ว เป็นภาคต่อของดับเบิลแบบว่า อาจจะไม่ใช่โชทาโร่ฟิลิปนะ แต่ว่าเป็นเนื้อเรื่องที่แบบเป็นไรเดอร์รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่ได้ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีข่าวว่าเปิดตัวจริงจังออกมานะครับ อันนี้มันเป็นแค่ข่าวลือนะครับ และก็ใบปิดของเล่นเท่านั้นเองนะครับ โอเคมาต่อกัน ร่างหลักครับของ Kamen Rider Build มีชื่อว่า Rabbit Tank ได้ยินไม่ผิดครับ Rabbit ที่แปลว่ากระต่าย Tank ที่แปลว่ารถถังนั่นแหละครับ อ่ะ ก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากครับ อีกไม่นานก็คงจะได้เห็นเรือดำน้ำไม่ก็ฝูงบินเกาหลีเป็นแน่นะฮะ มันมีกระต่าย มีรถถังแล้วใช่ไหม เออ อันนี้ก็น่าจะเข้ากันหน่อยนะครับ ก็คือนินนิน Comic Form นะครับ ไม่ต้องสืบครับ ชื่อร่างมันฟ้องอยู่แล้วนะครับ มาแนวนี้แน่นอนครับ
竜神の剣をくれ！
สำหรับวันนี้ก็คร่าวๆนะครับ จริงๆมีเยอะกว่านี้ครับ ออกมาทุกวันแทบไม่ได้พักหายใจกันเลยทีเดียวนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวประกาศตัวเต็มออกมา ข้อมูลครบๆ ภาพชัดๆ เดี๋ยวเรามาจัดเต็มกันอีกรอบหนึ่งละกันนะครับ วันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบหรือคิดเห็นยังไงกับ Kamen Rider Build ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางเพจ J Hero ด้วยนะครับผม ถ้าใครอยากจะติดตามเกาะกระแส Build นะครับ ก็ไปติดตามกันได้ที่ Facebook Fanpage ของทาง J Hero Raider วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ